อุ้ย ฟูองลงพี่น้อง นี่ บ่จมเลยไหม พุ่น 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 หัวหน้า เออ เฮ้ย อุ้ย หลุด เฮ้ย หัวหน้า เฮ้ยด่ะ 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 เฮ้ยด่ะ
เอาอีกแล้วเว้ย
เอาละครับ เอาละครับ พุ่นน่ะ อุ้ย เสียงเบ็ดตีน้ำ อุ้ย ปลากด สวัสดีครับพี่น้องผม พาพี่พาน้องมามื้อนี้นะครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วครับ กับจารย์วูอีสานสะออนครับพี่น้องผม พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดครับมื้อนี้ นี่ครับเหยื่อที่เฮาได้มา พี่น้องเห็นบ่ เหยื่อเป็นเหยื่อฮวกครับผม เหยื่อลูกอ๊อดครับพี่น้องผมนี่ ซื้อมาเมื่อเช้านี่ 2 ขีดครับ ไปซื้ออยู่ตลาดเมื่อเช้า กับเบ็ด เบ็ดที่เป็นเบ็ดคันไม้ไผ่นะครับพี่น้องผม สาย PE เบอร์ 3 ครับ แล้วก็เป็นเบ็ดตาดาบเบอร์ 6 นะครับพี่น้องผม เอาพี่น้องไปใส่กันนะครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับพี่น้องผม ขออนุญาตลงเรือครับผม ปึ๊บ จุกรู เอาพี่น้องผม หลังแรกแหกหมานที่ใส่ไว้นี่ ใส่ดิหัวหน้า เริ่มแล้วดิ เริ่มใส่ตั้งแต่นี้เลยนะครับพี่น้อง หลังแรกแหกหมานอยู่ท่าเรือเลยครับ อู้ เบ็ดจนสิล้นเรือพี่น้องเอ้ย เรือน้อยครับ <laughs> เออ มัดไว้จักหน่อยกันมันสิตก โอ้ย ยังก่อนหัวหน้า เบ็ดอีสานสะออน นี่ครับพี่น้องวิธีเกี่ยวเหยื่ออาจจะไม่เห็นนะครับมันไกลอยู่ นี่ครับเรียบร้อย ใส่ไว้นี่เลยพี่น้อง โชว์ หลังแรกแหกมัน เรียบร้อยครับผม ให้ลูกหลานมันหาอยากหากินก็ได้ ไปครับลุยกันตัวครับจังมาลุ้นกันมือแรงพี่น้องผม วานสิได้จักโตนะครับพี่น้องแต่ว่านี่ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วหอยต้องแรงอยู่คือว่าลอยวะ <laughs> เอาเริ่มลอยได้แล้ว นั่นครับพี่น้องใส่แล้วเรียบร้อย ใส่ลงเลือกไปนิดหน่อยนะครับพี่น้องผม เอาไป ลุยกัน ผมก็ต้องสวัสดีพี่น้องรอบย่ำมึงขึ้นนะครับพี่น้องผม หลังจากเข้ามาใส่เบ็ดไว้พี่น้องมือนี้ พาพี่พาน้องมายามครับ หลังอยู่ข้างเรือพี่น้องสังเกตได้ครับ เที่ยงที่ลี่ครับผม <laughs> หลังแรกว่าท่านได้แหกมันครับพี่น้อง แต่ว่าผ่านตัวเพิ่นว่าหลังแรกตุกัน รอบขาครับมีอยู่ที่พี่น้อง ได้ปลา เสาธงมาตัวหนึ่ง ไปพี่น้องไปลุยไปลุ้นไปเบิ่งกันนะครับว่ามันสิได้จักตัว หรือสิบ่แล้วง่ายซ้ำบุมื้อนี้นะครับพี่น้อง ไปครับผม ตักย้อนอยู่นี่ นี่หัวหน้าเอ้ย พ้วนพ้วนน่ะพ้วนน่ะ พ้วนน่ะพ้วนน่ะ ต้องลุ้นพี่น้องผม ต้องลุ้น <laughs> โอ้ยนับแต้มพี่น้องเอ้ย ปลาคอน้อยครับผมอุตส่าห์ตั้งใจสิมาใส่เอาปลากดพี่น้องเอ้ย ในปลาคอถึกปลาคอน้อยครับ เออ ว่า สองตัวกับป้นกินบ่เบิดถึงตัวเนาะพี่น้องผม เอานี่พี่น้องวิธีเสียบเนี่ย ลูกอ๊อดเฮา นี่ครับ ไปเดินทางต่อครับผม ได้ มาสองแต้มนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าหันบ่ได้ทายตัวหนึ่งมันเป็นปลาตบทงซื่อๆของผ่านใหญ่เพิ่นได้ปลา เสี่ยมมาซั่น ปลาเนื้ออ่อนครับผม เอา สู้สู้สู้ครับ เป็นติงติงคือกันล่ะหัวหน้านี่ จัง เอา เสมอเขาพี่น้องผม อุ้ย อุ้ย เรือหนี เรือหนี ปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยม หัวหน้า เอ้ย อย่า ปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยมหน่อย เอา สี่แต้มแล้วพี่น้อง ได้สี่แต้มแล้ว พรานใหญ่เพิ่นก็ได้สี่คือกัน แต่ว่าประเภทเบ็ดพี่น้อง เดี๋ยวอีกสามสี่หลังนี่ก็เบิดแล้วครับ เบ็ด 80 พี่น้องเอ้ย ได้ปลาซ้ำนี่ เอา ยังลุ้นกันต่อพี่น้อง เออ หัวหน้าเอ้ย เอาอีกแล้ว เอ้ย อุ้ย ฟูองลงพี่น้อง นี่ บ่จมเลยไหม พุ่น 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 หัวหน้า เออ เอ้ย อุ้ย หลุด อุ้ย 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 ยังอยู่ดิหัวหน้า เฮ็ดจั่งใด๋วะ
มันหลุดอยู่นะ มันหลุดเลย
เออ
แนวตักมึง
โอ้ย มันหลุดพี่น้อง มันหลุด มันหลุดตกน้ำ แต่ว่ามันว่าคันนี้ มันหนีไปไสบ่วะ นี่แล้ว นี่แล้ว โอ้ย โอ้ย อุตส่าห์โห่พี่น้องเอ้ย หลุดต่อหน้าต่อตายกขึ้นเรือน ครับพี่น้องผม นี่ รอบยามมื้อคืนครับ ปลาสบทงสองตัว ปลาค่อตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาเสี่ยมตัวหนึ่ง <laughs> สี่แต้มก็รอแค่แลพี่น้องเอ้ย ว่าสิว่าพอปน แต่เบิ่งของหัวหน้าใหญ่เพิ่นกันนะ เอ้ย มื่นมื่น จักโตหัวหน้า ยกโชว์กันนะ โอ้ แต้มแรก อึ๊บ ถุง โอ้ คือไข่แท้วะ ปลาสูตรใหญ่ก็มี ปาดปาด <laughs> โอ้ เนื้ออ่อนสอง สูตรหนึ่ง สบทงอีกสอง หู ชนะจารย์วูไปแต้มหนึ่งพี่น้องผม เอา สู้มื้ออื่น มื้ออื่นเช้าอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง ไป ไปนอนครับรอบนี้ ถือว่าแพ้แต้มหนึ่งครับผม ไป บรรยากาศรอบยามมื้อเช้าครับพี่น้องผม สวัสดีพี่น้องป้องปายอย่างเป็นทางการอีกรอบครับพี่น้องผม โอ้ย ไว้นี่แหละหัวหน้า ไปพี่น้อง ไปยามเบ็ดรอบยามมื้อเช้า รอบมื้อคืนนี่ ยอมรับครับพี่น้องว่าบ่กระนะครับ <laughs> แก้มือ แก้มือครับผม ถืกแล้วไปหัวหน้า หลังแรกแหกหมานเป็นไง โอ้ ยากหม่องลอดหัวนี่ล่ะ โอ้น่ะ อื้อ อึ๊บ มา คือซื้อเกเดอยู่แนวนั้นวะ น้ำก็โอ้ยติงจักหม่อง ฟังทางหัวหน้าเพิ่นก็ได้ ไปครับ ลุยครับผม ว่ามันสิได้พอป่นบ่นะครับ สิพอป่นบ่ฮะ
เนี่ยยังไงคือทรยศ
มันทรยศแนวใดหัวหน้า
น้ำเต็มหนึ่งเลย
หลังแรก โอ้ ร้อนเอาหัวหน้า
ได้อีกแล้ว
มาใส่ไว้ โอ้ พี่น้องผม หลังอยู่นี่ถอนครับ เบ็ดถอนไปเลย มันหลุบคักแท้วะ โอ้ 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 หัวหน้า แม่นแล้ว แม่นแล้ว โอ้ ถืกแล้วบาด
ถืกยังเอา
โอ้ย หยุด หยุดอยู่พี้ นี่ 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 ไม่เจอ
กด
นี่ นี่ โอ้ย นี่ นี่
ปลานั่น ปลาสูตร
ปลาเสี่ยม <laughs> โอ้ กว่าสิได้พี่น้องเอ้ย ยามเบ็ดมาไกลครึ่งแล้วครับ
ชนะแล้วแพ้หนึ่งแล้วเนาะ
อ้าว ชนะผ่านตัวอยู่แล้วพี่น้องผม โอ้ ปลาเสี่ยมครับ น้ำมันใสครับ มันก็เลยโตแหล่ๆ เอา เป็นแต้มครับ แต้มแรกแหกมัน แต้มหนึ่ง หรืออาจสิเป็นแต้มเดียวก็ได้นะครับพี่น้องผม <laughs> เบิ่งลักษณะแล้วนี่อาจจะเป็นแต้มเดียวของมื้อนี้แล้วบุ มันก็บ่ถืกเด้อฮ้าย ยามเบ็ดมาจนกายครึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ไปลุยกันต่อครับ มันคือเป็นหัวเปียกๆ ว่ะ ฮวกคือสิโตโตแท้ ฮวกคือสิเบ็ดหัวเปียกว่ะ เอาไปลุ้นครับ ฮวกบ่ฮวกก็ต้องลุ้นพี่น้อง นี่
เออว่าติง โอ้ ถือ
มันเป็นน้ำเปียกๆ นะ อุ้ย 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 ด่า อุ้ย ด่า <laughs> พี่น้องเอ้ย ปลากด โอ้ นี่ นี่ ไอ้ นี่ อู้ จมอยู่ อุ้ย ปลาเสี่ยม เอ้ย น้ำพรบ่ติงเหรอวะหั่น
มันโจโลดิ
อึ๊บ อุ้ย ถอดกระบอกมัน
ปลาเสี่ยมก็ดี
อึ๊บ อุ้ย มันถอดบ่ออก
เดี๋ยวก็เป็นตัวใหญ่เถอะ ยก
เบิ่ง เบิ่งตะคั่นเบ็ดโก้งคงนง เออ เอาพี่น้องผม เป็นแต้มครับ อ้าว โอ้ตัวกำลังงามครับพี่น้องดำปื้อปื้อดีครับ อ้าวสองแต้มแล้ว นึกว่าสิว่ามีแต้มสอง ไปลุยกันต่อครับพี่น้องเหลืออีกยาวไกลครับ ทางหัวหน้าเพิ่นคือได้เบิ่นแถวว่า เอ้าเมียนเขาลูกพ่อ <laughs> เมียนเขาเนี่ยนะลูกพ่อเฮ้ยคือเป็นเปียกๆวะเฮ้ยหัวหน้า เฮ้ยด่ะเฮ้ยด่ะเฮ้ยด่ะ <laughs> เอ้ยอย่าเอ้ยอย่า
เอาอีกแล้วเว้ย
เอาละครับเอาละครับพุ่นน่ะ โอ้ยเสียงเบ็ดตีน้ำอุ้ย
สองเว้ย
ปลากดเท่า
วุ่น เอา
พุ่นน่ะ โอ้ยพี่น้องผม ปลากด <laughs> บุ้ย ตัวโตบักขนาดครับผม เอ้ย ใส่งามๆเลยครับ
อุตส่าห์
ได้เก็บผักแวนแน่นอนล่ะงั้น อุ้ยหลังนี่ก็รูดออกหัวหน้า โอ้
หลังว่าฉันคือเป็นแนวนั้นประสบทง
น่าเสียดายแต่ว่าเฮ้ยบ่ปลาสบทงดอกหัวหน้าคันดึงแนวนั้น
เอาเบิ่ง
เอาลุ้นกันพี่น้องผมหลังไปชั่นเฮาชนะแล้วมื้อนี้
เสมอ
ว่าละตัวว่าละตัวหัวหน้า
เมื่อคืนกูชนะมันก็ต้องเสมอกัน
ชนะยังมันหลอนซื่อ
หลอนยังได้ถือกแล้วเนาะ
ๆอุ้ยปรากฏหัวหน้า
ปรากฏ
กดอีหลี นี่พี่น้องผม หลังไปชั่นก็ผ่านตัวนะครับ อุ๊บอุ๊บอู้ อู้ดึงมาออก
กดปากเกอร์เด้อ
ถอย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 เรือถอยเรือ
ไกลปลาเว้ย
มันไปเขาอุ้ม อึบอึบ
โอ้มันเดียนแห้งเนี่ยโอ้
เออ เอ้ยตัวตึงอยู่พี่น้องเอ้ย
จุ่มลงหันก็สิภาพกีฬามันมันเนาะ
เอาเปลี่ยนแต้มเอาตีตื่นเขาขึ้นมา เขาได้ไปแล้ว เลื่อยไปแต้มหนึ่ง นี่ สองกดแล้วครับผม กับเบ็ดกือหนึ่งครับผม เฮ้ยนะหัวหน้า เปียกมูนโยดคือกันหัวหน้า
ปลาสูตร
เฮ้ยนะ ปลายังวะ เฮ้ย อุ้ยปลาเสี่ยมอีกแล้วพี่น้องผมนี่ ตืดตืดตืด อ้าว ย่างหน่อยก็ ของเขาหลุดของเขาของเฮาห้ามหลุดปลาเสี่ยมน้อย
บ่แล้วมันหลุดกูว่านั่นเลยนั่นซ้ำนี่ มันได้ยาดึงแท่นเบ็ดซ้ำนี่
ว่าได้มาใส่ยักเทียแล้วเนาะหัวหน้า
ไม่ได้ใส่แล้วเบ็ดมันเจ้าใส่ไฟเจ้า
พี่น้องเอ้ยเหลียวเบิ่งเบ็ดจานวู เอาบ่สูม พุ่นน่ะ อยู่ท่านี่ไปเลยหัวหน้า
งานซื้อคือกันกับของกูนมา
เออ เอาพี่น้องสุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายท้ายสุด ละกะ บ่ถือกครับผม <laughs> โอ้ยเบ็ด80หลังครับพี่น้อง
พอดีเลย
ครับพี่น้องผมผลงานรอบยามมื้อเช้านะครับพี่น้อง พ่อได้อยากได้กินอยู่นะครับพี่น้องผม ปลากด2ตัวปลาเนื้ออ่อนปลาเสี่ยม2ตัวครับผม <laughs> เบิ่งผลงานแล้วถือว่าประสบผลสำเร็จดีพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งตอนใส่พี่น้องผม มักขี้ไล่นะครับเบ็ด ของผม80ของเฒ่าตุ้ย100เติ้น
หน่อยเตือนหยัง ไม่ได้ใส่เบิดซ้ำ
ไปงุ่มหอยเลยครับ <laughs> เอาพี่น้อง ฝากพี่ต้นน้องไว้ซ้ำนี่แหละมากดไลค์ถึกใจกดแชร์ครับพี่น้องผม อย่าลืมกดติดตามกดหมักกะลงไว้เด้อพี่น้องเพื่อ สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังอกกำลังใจให้กันครับพี่น้องผม อายุมันขวัญยืนครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยโชคดีโชคมันกันสู่คู่สู่คน สวัสดีครับผม หางุ่มหอยจูบว่าสันวะ เงือดไหล